ครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะครับวันนี้เจอกันเย็นๆนะพี่นะเคาะกระดิ่งเรียกทรัพย์กันหน่อย จัดให้อีกหนึ่งรายการนะพี่นะจัดให้อีกหนึ่งรายการเพิ่งเลิกงานเสร็จภารกิจเรียบร้อยส่ง ให้ทุกบ้านเรียบร้อยนะฮะรอรับ โทรศัพท์จากพี่ๆขนส่งได้เลยนะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะฮะ รายการนี้เป็นเหรียญเจาะห่วงนะฮะรายการนี้สวยไหมฮะขึ้นรุ้งสวยๆเลยเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะ นี่นะครับ รุ่นมหาพุทธคุณนะพี่นะหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะฮะ ปี 2566 มือจะเปื้อนๆดำๆหน่อยอย่าไปโฟกัสที่เลย ประกันแท้ให้นะฮะประกันแท้ จอนเย็นๆเดี๋ยวนี้เครื่องไม่ค่อยจะติดนะฮะแบตอ่อนแล้วพี่แบตอ่อนแล้วนี่นะครับดูใบหน้าดูดวงตาของหลวงปู่นะฮะ นี่นะครับนั่งอธิษฐานจิตนะฮะมหาพุทธคุณนะฮะ ดูหลวงปู่เล็บติดชัดเจนนะฮะโอ้ยสังกติจีวร รัดประคตคมๆเลยนะฮะ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมรายการนี้เป็นรายการห่วงเจาะนะพี่นะห่วงเจาะทองแดงผิวรุงๆแบบนี้ชอบกันบ้างไหมฮะโอ้โห สวยจริงพี่รายการนี้วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะโอ้ยไอ้ผมนี่ปวดใจพี่น้องเอ้ยผมและเลขโค้ด run number 139โอ้โห รุ้งสวยไหมฮะเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดูใกล้ๆขึ้นรุ้งสวยๆเลยรายการนี้ทองแดงผิวรุ้งนะพี่นะ โอ้โหดึงขึ้นมาภาพก็แตกนะพี่นะ ปวดใจจริงๆนี่จับให้โฟกัสยังไม่โฟกัสเลยนะโอ้โหดูแบบนี้ก็แล้วกันนะพี่นะ วัยรุ่นพระใหม่ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมล่ะครับรายการนี้ สุดติ่งจริงกาเบลพี่น้องบอกเลยว่าไม่มีคำจะอธิบายไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ พูดเยอะเจ็บคอมันเจ็บข้อเจ็บข้อเจ็บข้อถิ่มซื่อๆโอ้โห อัดจืบอัดจืบ เอาเป็นว่าสวยก็แล้วกันนะฮะรายการนี้เหรียญรุ่นมหาพุทธคุณนะฮะเอาเป็นว่าสวยก็แล้วกันเล็บมือ ติดชัดเจนรายการนี้บอกเลยว่าอีกหนึ่งรายการ ของจริงของแท้ รับประกันแท้ที่ออกจากทีมงานของเรานะฮะรับประกันแท้ที่ออกจากมือทีมงานของเรานะฮะใครอยากปิดรายการนี้ โทรมาได้เลย 0614301993 นะฮะ 0614301993 ช้าหมดอดนะครับโอ้โหนี่ สวยๆแบบนี้ไม่เก็บนี่เมียตีหัวแตกนะพี่นะ เคาะกระดิ่งเรียกทรัพย์หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆมาไวไปไวรายการนี้บอกเลยว่าที่สุดไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ